ค่ะ ขอบคุณผู้เข้ามารับชมทักทายกันด้วยจ้าเพื่อนๆ อยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง เราก็สู้ไปด้วยกัน เราต้องเฮ็ดให้ครบ 5 อย่าง 5 ช่องไหมคะ ชัดเจนอยู่ไหมคะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ สวัสดีทักทายเด้อค่ะ แกเขาแข่งกีฬาแล้วละกิน
แข่งกีฬาแล้วละสังสรรค์นะ
มีเม้นโตจีนเนาะ
เออ ถ้าแข่งกีฬาแล้วสังสรรค์ก็ชาติ
ไอ้บ้านเดียวกัน โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มื้อนี้เนาะ ลมเพลอเนาะพัดมา ลมอะไรพัดมาให้เข้า เห็นแต่คนบ่สบายเนาะ มีเวลาตั้งแต่มาเฮ็ดงานส่งเฟซบุ๊ก โอ้โห รู้สึกว่าบ่มีเวลาว่างเลย มีเวลาตั้งแต่มาเฮ็ดงานส่งเฟซบุ๊ก โอ้โห รู้สึกว่าบ่มีเวลาว่างเลย ออกไปนะ บอกอันนั้นนะคะ อันซื้อเฟซมาว่าไม่บอกอย่าหลอกถาม บอกอัน แล้วไอ้นั่นมาอยู่บ่ ไอ้ปืนมาอยู่บ่ ป๊อปปี้ ไอ้ปืนอยู่สกลมาหรือ ลุงวีหากะมือ วีน่ะไปนอนจักคืน ไปเที่ยวเมืองชลบุรี ไปเที่ยวทะเลบ่ ไปกินหอย กินปุ้ง กินกุ้ง กินปู เดี๋ยวทีว่า เดี๋ยวเขาสม เขาสิว่าไอ้นั่นเนาะ เดี๋ยวขั้นหูยิ่งดี เอ้ นอนได้จักมื้อละป๊อปยายนะ นอนโรงพยาบาลกี่วันแล้ว
ตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่มีชม
เชิญเข้ากล้องไม่ได้จักเทื่อ มันไปกินเลี้ยง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนค่ะ วันนี้ คืออดีตเลยเนี่ย
เบิ่งคิ้วก่อน
ใครเข้ามาไม่ทันก็รับชมย้อนหลังกันนะคะ รับชมย้อนหลังก็ได้ค่ะ วันนี้ปอปลากินต้มปลาเนาะโอ้ปอปลาก็ ค่ะ มื้อนี้รับชมอยู่ไสน้อหรือว่า ไปเที่ยวเมืองชลเขาที่ลูกสาวพาเที่ยวแต่ จองห้องเสาห้องพักเธอแล้วก็ พาแม่พาตา ไป สวัสดีนะคะ คุณพี่ตัวอังกฤษนี่เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อค่ะจักเป็นพี่หรือ วินโหแล้วไปหาหมอ ป๊อปปี้บอกว่า เขาพากันไปหาหมอเนาะ มีแต่คนป่วยคน งานหลักงานประจำอันนี้เขาก็คิดว่างานเสริม กดไลค์กดหัวใจให้พี่ด้วยนะคะส่งกำลังแรงใจกัน บ่ปา คุณคิดอะไรอยู่แล้วก็ ต้องมาไลฟ์สดนำอย่างที่ห้า มันก็เมื่อยอยู่เด้เนาะ นะคะ บางทีก็หมู่หลายก็บ่เห็นกันเด้อค่ะ อยู่เขตจังหวัดอะไรอยู่ภาคเดียวกันไหมคะ ได้เฮ็ดอัน นี้อยู่บ่ค่ะ เฮ็ดส่งงานเฟซบุ๊กสร้างรายได้นี่ เห็นแต่คนบ่สบายเนาะ
หนังเก่งเฮ็ดอยู่นะ
ผู้เจ้าชมผู้เจ้าเองนี่ค่ะ นั่นพอเนาะ
เออแล้วแต่อารมณ์เขาได้
บ่ เฟซมันเป็นอันนี้เนาะ เอานามสกุลนั้น ผู้เข้ามารับชม หนึ่งดวงตามาส่งกำลังใจสวัสดีทักทาย เพิ่นไม่ได้มาเยี่ยมยายบ่ ไอ้น้องปืน ไอเอสพีบ้าผีบอกไว้ไม่ได้คนชม
มัน
มีคน
รถไฟเขาจะถึงนะมันมีแจ้งได้
สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้วันเสาร์ วันที่16เดือนธันวาคม ครับใช่เลยบ้านวังนองนะเป็นสองคนทั้งที่เป็นแล้วรอบหนึ่ง เป็นบ่ทันโดนได้ผัดมาเป็นอีกรอบสอง เนาะ แม่นป๊อบบ่ ตอบยายแหน่เด้อ ไปเที่ยวเมืองชลเขาที่ลูกสาวพาเที่ยวแต่ จองห้องเช่าห้องพักเฮอแล้วกะพาแม่พาตาไป
เอาเนาะคุณว่า บัดนี้เพิ่นย่างไปเบิ่งอีเว้าละบัดกระโตเพิ่นน่ะ
มันถืกหลาย มันถืกหลาย
เจ้า พอคืดนำ
วินหัวแล้วไปหาหมอ ป๊อปปี้บอกว่า เขาพากันไปหาหมอเนาะ มีแต่คนป่วย คนคอมเมนต์จะคำสองคำนะคะ คนบ้านเดียวกันรับชมอยู่จังหวัดไหนคะ บก. ตัวมันมืออยู่บ้านล่ะ แมวนะ
นี่นะ เราไปเพื่อว่าตอนนี้
ใจแต่ละคนเนาะ เฮากะตรวจสอบเบิ่งว่ามีผู้ใดผู้ใดแน่ที่ติดตามเฮา เฮาก็ต้องติดตามค่ะ สู้ไปนำกันค่ะ เป็นนั่นเป็นนี่เซาแล้วก็มาเฮ็ดต่อเด้อ สู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่ทอดทิ้งกัน จับมือดีนะคะ เข้ามารับชมให้กำลังใจทักทายกันนะคะ กดเชิญ อันนี้อ่านว่าเสือกาแม่นอยู่บ่อัน
กลับมาหาเมีย
ย่านะ เพลง บางทีถ้าใส่เสียงเพลงผัดยอดวิวขึ้นดีดีเนาะจ้าพี่น้อง อยู่ ลุงวีไปเอ็ดเผอนอโรงพยาบาลนะ น้องป๊อปปี้ มันกะเฮ็ดให้คืออันกับมืออาชีพอีก อ้าว ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี่กะ แต่คนเป็นไข้หวัดใหญ่ก็อันนั้นระบาดอยู่เด้ ระวังเด้อ ถ้าเข้าโรงพยาบาลกะ มันเชื้อ ป๊อบผู้เอ็ดเป็นนะ ปอด ไปทา
ทาจักหน่อย
จักหน่อย
ให้มันหน้าขาวจักเน็ก
เดี๋ยวไปเอาหื้อนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมค่ะ เข้ามาเบิ่งในค่ะว่า คนใจมาส่งกำลังใจก็ขอบคุณนะคะ เชิญเข้ากล้องไม่ได้จักเทื่อ มันไปกินเล้ง นี้ขอบคุณอย่างสูงนะคะ พิมพ์มาทักจักคำสองคำในเด้อค่ะ พอเป็นกำลังใจ ผ่านมาเพิ่นก็อาเซียนใส่ดนตรีใส่เพลงอย่างสนุกสนาน เพิ่นก็ผ่านได้อยู่เด้ บัดมารุ่นใหม่พอบอกให้ แล้วก็เจ็บท้องอีก พักผ่อนหลายๆค่ะ อย่าเพิ่งเฮ็ดงาน กีฬาคุณก็ผู้เจ้าก็เลยสบายค่ะ แอนสาวสมควรเนี่ยตั้งเหิงสอบแล้วแลนไปอาบน้ำสอบแล้วมาไล มื้ออื่น ทีไรแต่มันยุ่ง แต่มึงกินเหล้าแต่เชยนคำ
เบิ่งหน้าขาวหรือยัง
คนนี้ไม่มีชิดชัง
โอ้ย อรัญญา ชัยฤทธิ์ อรัญญา
อุ้ย แม่นแต่กันว่าอรัญญาแต่คงไม่ไปอ่านนามสกุลผู้ว่า ไม่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แวะทักทายกันนะคะ อันนั้นสมนเพิ่น